ที่นี่เปรมปรีดิ์อย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ พบกันแล้วนะคะ ที่นี่เปรมปรี ค่ะสำหรับวันนี้นะคะเปรมก็จะพามา สวนนะคะ พอดีทีนี้ที่บ้านก็ จะ ว่าจะลงพืชเศรษฐกิจนะคะ เห็นเขาว่า แต่เราก็ลองศึกษาดูนะคะ เราก็เลยลองเอามาปลูกก่อนนะคะ นั่นก็คือต้นโกโก้ค่ะ นี่เราก็จะลองปลูกต้นโกโก้กันนะคะ ค่ะเดี๋ยวตามไปชมกันนะคะ ระยะห่างนะคะที่ปลูก แม่ปลูกระยะห่างต้นละเท่าไหร่ โกโก้อะ ทำเจ้าของสวน เร็วๆ ฮะ ถามยาย ปลูกกันใช้ระยะที่3 คูณ
3 เมตรคูณ3 เมตรครึ่ง
3 เมตรครึ่งนะคะ ก็แล้วแต่ใครสะดวกนะคะ อันนี้เราก็สะดวกระยะนี้ค่ะ
คนก็4 คูณ 4
<laughs>
หรือ3 คูณ 4
แล้วแต่ค่ะ ก็กะระยะตามความเหมาะสมนะคะ หลุมก็จะขุดลึกประมาณ ส่วนหลุมก็ขุดลึกก็กะเอานะคะ
ลืมเอา
สำหรับ การปลูก ต้นโกโก้นะคะ ถ้าใครมีปุ๋ยคอกนะคะ ก็สามารถเอามาลองก้นหลุมได้นะคะ เป็นการช่วยบำรุง ไปด้วยนะคะ ดินที่นี่เป็นดินทราย
โกโก้ที่ซื้อมาเนี่ยนะคะ ก็ เป็นสายพันธุ์ ชุมพร1นะคะ เห็นว่าสายพันธุ์นี้ลักษณะเด่นของเขานะคะ ก็จะ ให้ผลดกแล้วก็ทนทานต่อโรคนะคะ
ความลึกแล้วก็กะเอา อันนี้หลุมที่เราเตรียมไว้นะคะ เดี๋ยวเราจะปลูกค่ะ ก็คุณแม่ค่ะ กำลังขุดตามไปค่ะ เดี๋ยวก็จะช่วยกันขุด วันนี้จะเสร็จหรือเปล่าไม่รู้นะคะ แดดยิ่งร้อนด้วย ค่ะ ส่วนความลึกค่ะ ก็ ตามความเหมาะสมเลยค่ะ ความลึก